อาหารเช้าลูกชายค่ะ วันนี้จะอบเนื้อหมูนะคะ อบเนื้อหมู วันนี้ อบด้วยเตาอบไฟฟ้านะคะ วันนี้พรีมไม่ได้ใช้เตาถ่านนะคะ วันนี้ใช้อบด้วยเตาอบไฟฟ้านะคะ เดี๋ยวพรีมจะตั้งเวลาก่อนนะคะ ตั้งเวลาที่180นะคะ ต่อ 18ใช้เวลา 18-24 นาทีนะคะ เดี๋ยวขอตั้งเวลาก่อนค่ะ ขอตั้งเวลาก่อน จะ ตั้งเวลาก่อนจะใช้การอบสองขั้นนะคะสองรอบนะคะ รอบแรกพรีมจะตั้งไปที่10 ตั้งไว้ที่12 นาทีนะคะ อบจะใช้เวลาอบ2รอบค่ะ รอบแรกตั้งไว้ที่12 นาทีค่ะ เครื่องทำงานนะคะ ฟังเสียง เสียงเครื่องทำงานนะคะ เป็นเตาอบแบบไร้น้ำมันค่ะ ส่วนมาก พรีมจะชอบใช้เตาถ่าน ทำอาหารนะคะ วันนี้ รู้สึกว่าจะรีบ หน่อยค่ะ เพราะว่า เกรงว่าจะไม่ทันเวลาลูกชายเขาไปทำงานนะคะ ต้องรีบหน่อย พออบเสร็จพรีมก็จะเรียกให้ลูกชายพรีมมารับ อาหารก็เป็นกิจวัตรประจำวันทุกวันค่ะ ทำอาหาร แต่งห่อข้าวเนาะ แต่งห่อข้าวให้ลูกชายค่ะ ให้ลูกชายไปทำงาน เดี๋ยวเรารอนะคะ รอ ให้เครื่อง เขาทำงานไปก่อนนะคะ พรีมจะใช้เวลา 24 นาทีนะคะ เป็นการอบ2รอบ รอบแรกตั้งไว้ที่ 12 นาทีนะคะ แล้วรอบที่2 พรีมก็จะตั้งเวลาอีก 12 นาทีนะคะ เครื่องกำลังทำงานค่ะ เตาอบกำลังทำงาน ฟังเสียงเตาอบเขาทำงานกันค่ะ เราก็รอไปก่อนนะคะ เรารอ ใกล้จะ ครบ 12 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวอีกสักหน่อยเครื่องก็จะตัด ดูที่ลูกศรนะคะ ตรงลูกศร เวลานะคะ กำลังจะถึงเลข0แล้วนะคะ ถ้าถึงเลข0ก็คือ ครบ กำหนดเวลา ที่เราตั้งไว้นะคะ คือเราตั้งไว้ 12 นาที พอเครื่องเริ่ม สตาร์ทก็คือนับถอยหลังนะคะ จาก 12 นับถอย หลัง กลับมายังที่เลข0 โอเคค่ะ รอบแรกเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คดูว่า เนื้อที่เราอบไป 12 นาที จะ สุกหรือยังนะคะ เดี๋ยว เรามาตรวจดูค่ะคุณผู้ชม โอเคนะคะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูนะคะว่า12 นาทีก็ จะประมาณนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ แล้วทีนี้พรีมจะพลิก กลับด้านนะคะ เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดู 12 นาทีตรงนี้เป็นชิ้น <laughs> เนื้อชิ้นตับเป็นส่วนตับนะคะ แต่ข้างบน จะดู สุกแล้วนะคะ แต่ด้านล่าง ดูพลิกกลับด้านล่างนะคะ ด้านล่างยังไม่ได้ที่นะคะ คุณผู้ชมเดี๋ยวทีนี้พรีมจะพลิกกลับด้านล่างนะคะ พิมพ์เอาเนื้อไก่ <laughs> พิมพ์เอาเนื้อไก่ใส่ด้วยนะคะ มีน่องไก่ด้วย โอเค เดี๋ยวเราพลิกกลับด้านล่าง ตั้งเวลาอีกนะคะ 12 โอเคค่ะ รอบที่2ก็ 12 นาทีเสร็จ แล้วเรียบร้อยนะคะ 2 รอบรวมกันก็เป็น 24 นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เนื้อที่เราอบ จะสุกหรือยังนะคะ เป็นชิ้นตับนะคะ <laughs> ตับหมู ก็เขาอยู่ด้านบนเขาแล้วเขาชิ้นเล็กชิ้นบางนะคะ ก็จะ สุกดีนะคะ สุกดี พร้อมทานนะคะ ร้อนๆอยู่เลย ตอนนี้รู้สึกว่า กลิ่นหอมมากเลยนะคะ คุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวพรีมหาถุงมาแพ็คใส่ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราเอาออกจากหม้อก่อนนะคะ มาวางพัก ในจานให้ความร้อนลดลงสักหน่อยหนึ่งก่อนนะคะ เราค่อยแพ็คใส่ถุงค่ะ การที่เราใช้เครื่องอบไฟฟ้า มันก็สะดวกสบายนะคะสำหรับสมัยนี้ <laughs> สะดวกสบาย พักไว้สักครู่นะคะ ให้ เราค่อยแพ็คใส่ถุงร้อนนะคะ พักสักครู่ โอ้กลิ่นหอมมากเลยค่ะ คุณผู้ชม หมักหมูกระเทียมค่ะ หมักหมูกระเทียม พรีมไม่ได้ใส่พริกไทย พรีมไม่ได้ให้คุณผู้ชมดู ขั้นตอน ที่ หมักหมูนะคะ เดี๋ยววันหลังมีเวลาพรีมจะ ทำคลิปหมักหมู หมักเนื้อนะคะสำหรับอบนะคะ คุณผู้ชม ที่พรีมทำนี้เป็นการหมักหมูกระเทียมเฉยๆนะคะ ไม่ได้ใส่พริกไทย เพราะว่าลูกชายพรีมเขาไม่ชอบกลิ่นพริกไทยค่ะ แพ็คใส่ถุงเสร็จเรียบร้อยค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ห่อข้าวเหนียว มีข้าวเหนียวแล้วก็ หมูย่างนะคะหมูย่างไก่ย่างนะคะ วันนี้ห่อข้าวของลูกชายนะคะ แพ็คใส่ถุง ใส่ถุงนะคะ ใส่ถุงก่อน เป็นข้าวเหนียวนะคะ เป็นข้าวเหนียว ห่อข้าวลูกชายเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวโทรให้เขามารับ ห่อข้าวลูกชายเสร็จเรียบร้อยค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับคลิปนี้ พริมก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ